มิใช่ง่ายที่จะนับกัปนั้นว่าเท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปีเท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปีก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าข้าอาจอุปมาได้ภิกขุ ภิกขุทั้งหลายเหมือนอย่างว่าภูเขาหินลูกใหญ่ ยาวโยชน์หนึ่ง กว้างโยชน์หนึ่ง สูงโยชน์หนึ่ง ไม่มีช่อง ไม่มีโพรง เป็นแท่งทึบ บุรุษ พึงเอาผ้าแคว้นกาสี มาแล้ว ปัดภูเขานั้น100 ปีต่อครั้ง ภูเขาหินลูกใหญ่นั้น พึงถึงการหมดไปสิ้นไปเพราะความพยายามนี้ ยังเร็วกว่าแล ส่วนกัปหนึ่ง ยังไม่ถึงการหมดไปสิ้นไป นี่แค่กัปเดียวนะ ภูเขาขนาดใหญ่ยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ เอาผ้าจากเมืองกาสีที่ทออย่างดีเนี่ย มา ปัดภูเขาไป อีก100 ปี ก็มาปัดใหม่ อีก100 ปีก็มาปัดใหม่ ทำไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งภูเขาเนี่ย มันสึกราบเรียบไปนี่เป็นอุปมาแห่งกัปนี่แค่กัปเดียว